Football by Air Arsenal.
ทัพ WIG นาคา รุ่นอายุไม่เกิน 11 ปี คว้าแชมป์กลุ่ม เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ศึก Flying Cup 2025 อย่างยิ่งใหญ่ ความร้อนแรงของทัพเยาวชนจากลุ่มน้ำแม่โขงยังคงไม่แผ่ว เมื่อทีม WIG นาคารุ่นอายุไม่เกิน 11 ปี ตัวแทนจากสปปลาว สร้างผลงานสุดประทับใจในศึกฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ Flying Cup 2025 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-7 ตุลาคม 2025 ณ เมืองเทียนจิน กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน โดยการแข่งขันในรุ่น U11 เดินทางมาถึงรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 โดยมีทั้งหมด 14 ทีม แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 7 ทีม แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อหาทีมอันดับ 1-4 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งทัพนาคาน้อยจากลาว ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง ผลการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ของทัพ WIG นาคา U11 มีดังนี้ นัดที่ 1 ชนะ Excellent FC จากญี่ปุ่น 6-0 นัดที่ 2 ชนะอู่ฮั่นเจียวยวนฮงจากจีน 6-0 นัดที่ 3 ชนะหังโจว 14 2-0 นัดที่ 4 ชนะเบจิง หลงจินจือซิง 2-0 นัดที่ 5 ชนะเตียนจิน นิ่งเหอ หลี่ซ่าเหวย 7-0 นัดที่ 6 ชนะหังโจวจินสวย 7-1 จากทั้งหมด 6 นัด ทัพ WIG นาคา U11 โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินวัย ชนะรวด 6 นัด ยิงรวม 30 ประตู เสียเพียง 1 ประตูเท่านั้น นำเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มอย่างท่วมท้น พร้อมคว้าตั๋วเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มได้อย่างภาคภูมิใจ โดยในทัวร์นาเมนต์นี้ น้องบิวเกต อานุศักดิ์ วิไลกุล กัปตันทีมและดาวซัลโวของทีม ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุก ยิงประตูสำคัญหลายลูก และมีส่วนร่วมในแทบทุกจังหวะของเกมรุก สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของทีมเยาวชนจากลาว ที่ไม่หยุดเพียงในประเทศ แต่เริ่มสร้างชื่อในระดับเอเชีย บรรยากาศในค่ายของทัพนาคาน้อยเต็มไปด้วยความมั่นใจและความมุ่งมั่น เด็กๆทุกคนตั้งเป้าหมายเดียวกันคือ พาทีมลาวไปให้ถึงรอบรองชนะเลิศ และลุ้นแชมป์ให้ได้ ขณะที่ทีมสตาฟโค้ชย้ำว่า เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่คือการพัฒนาเด็กๆ ให้กล้าแสดงออก เรียนรู้วินัย และสร้างประสบการณ์ระดับนานาชาติ ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงและสปิริตที่ไม่ยอมแพ้ของเหล่าเด็กๆ จากทัพ WIG นาคา U11 ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมขวัญใจแฟนบอลลาวในศึก Flying Cup 2025 และเป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่สร้างชื่อเสียงให้วงการฟุตบอลเยาวชนของลาว บนเวทีเอเชียอย่างแท้จริง แฟนบอลลาวสามารถเชียร์และให้กำลังใจทัพนาคาน้อยได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ขอบพระคุณครับ
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ໂອ້ ເບີຫຍັງນະເມື່ອກີ້ນີ້?